สวัสดีค่ะพบกับ Wanitda Tarot นะคะช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ผู้ที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนี้ทำให้ของเดือนมีนาคมนะคะเพราะเดือนกุมภาพันธ์ไม่น่าทันแล้วก็ขออภัยวันที่นี้นะคะที่ว่านิดอาจจะทำช้านิดหนึ่งนะคะแต่นิดก็พยายามที่จะมาทำให้แต่ละคลิปแต่ละทุกเดือนให้ได้นะคะ ฝากขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้ค่ะแต่ถ้า ดูแล้วไม่ตรงหรือมัน ไม่ดีไม่ต้องรับนะคะรับแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตค่ะทำให้ตัวเองเป็นพลังบวกเข้าไว้ดีที่สุดนะคะ มาดูให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเลยดีกว่านะคะในช่วงนี้ชาวธาตุไฟ เหมือนอันนี้แบ่งเป็นต้องบอกก่อนลืมไปนะคะมีคนที่คลุมเครือ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะแล้วก็ ปิดท้ายการงานการเงินให้กับชาวธาตุไฟนะ มาเริ่มต้นกับ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือก่อนเลยนะคะไพ่บอกว่ามีไพ่ The Fool มีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ มีคนรักก็เหมือนไม่มีเลยเนาะในลักษณะที่ว่ารู้สึกเบื่อหน่ายมากกับความรักความสัมพันธ์นี้รู้สึกแบบว่า มันเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆคือตัวคุณอยากให้มันดีขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะด้วยจากไพ่ แฟนของคุณอาจจะติดเพื่อนอาจจะติดดื่มนะคะ ไพ่บอกว่าดีขึ้นไหม Wheel of Fortune ค่ะดีขึ้นแน่นอนนะไพ่บอกว่าเจ็ดดาบในที่นี้คุณก็สงสัยเหมือนกันว่ากับคนรักของคุณนะว่า ทำตัวแบบลับๆล่อๆจังทำตัวแบบชอบให้น่าสงสัยอ่ะมันก็เลยเกิดการที่แบบอาจจะทะเลาะอาจจะแบบความมโนของคุณอาจจะเกิดขึ้นมาไพ่เจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบในที่นี้ก็รู้สึกว่า ช่วงนี้มันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะแข็งแข็งใส่หรือแบบบึ้งตึงใส่เจ็ดเหรียญค่ะ นะในช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเน้นไปเรื่องของการงานดีกว่าค่ะจะดีกว่าเพราะว่า ไอสิ่งที่คุณมโนหรือคิดมากไปเองนะคะมันยังไม่เกิดขึ้นนะไพ่บอกนะคะไพ่บอกว่าบางทีเราก็ต้องนิ่งบ้างกับการที่แบบว่าคุณไม่โอเคแหละกับการที่เขาอาจจะติดเพื่อนในช่วงนี้คุณคิดมากคิดหนักเหมือนกันว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าว่าเขาจะทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า ไพ่บอกค่ะเขายังรักคุณอยู่นะคะยังเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ค่ะยังมีการสื่อสารและพูดคุยเขาพยายามสื่อสารทำให้มันดีขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบว่านิ่งๆคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เขาจะเปลี่ยนแปลงในการที่สื่อสารและพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะแต่ถ้าคนที่อยู่ด้วยก็เป็นลักษณะที่ว่า แต่ก่อนไม่ค่อยคุยไม่ค่อยสนใจ แต่กลับกลายว่าช่วงนี้เขาสนใจกับคุณมากขึ้นค่ะ ก็คือตอนนี้อาจจะยังอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาก็ได้ หรืออาจจะ3เดือนนี้ไพ่บอกว่าแปดกระทาค่ะ เขาจะสื่อสารและพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะไพ่บอกนะ Justice เขาทำให้คุณเห็นชัดเจนเลยว่าเขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ค่ะไพ่หนึ่งดาบอะไรที่มโนหรือคุณคิดมากว่ามันเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆไพ่บอกเลยตัดจบค่ะ ถ้าใครไม่ได้อยู่ด้วยกันไพ่บอกนะ ลักษณะว่าคนรักของคุณ คิดถึงคุณค่ะ ยังรักคุณอยู่ยังอยากที่จะสื่อสารพูดคุยกับคุณค่ะ อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขารู้สึกว่าแข็งๆบึ้งๆตึงๆนะไพ่บอกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะนะ ในลักษณะที่แบบอาจจะเคยนิ่ง อาจจะเคยแบบว่าทำให้คุณคิดมากคิดหนัก ว่าจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปกันไม่รอดละมันน่าจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบว่าไปกันต่อได้ แต่ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณอยากจะอิสระเหมือนคนโสดทำได้เลยค่ะ พอไพ่บอกว่าอนาคตคุณอาจจะไม่ได้ดูเหมือนแบบโสดละ เพราะว่าเขาจะทำให้ชัดเจนและ จริงจังกับคุณมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศี โทษทีค่ะ ชาวธาตุไฟนะ โทษที เขารู้สึกไงกับชาวธาตุไฟคะ นี่อาจจะพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ค่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงคะคนรัก ช่วงนี้เขาอาจจะดูแข็งๆใส่คุณนะ บางอย่างคุณก็อาจจะทำให้เขาโกรธได้นะคะไพ่บอกว่า Temperance จริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ เขามองจุดบกพร่องในเรื่องของการที่เรามีปัญหาอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เลือกที่จะหันหลังนะไพ่บอกว่าเขาเลือกที่จะแก้ไขนะคะไพ่บอกว่าเขายังรักคุณอยู่ค่ะ เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณที่แบบ รักแบบใหม่ๆเลย ความรู้สึกเขาอะความรู้สึก เอ๊ะทำไมห่วงหาคุณจังอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งๆ หรือแบบว่าแข็งๆใส่คุณนะไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณก็เหมือนกันค่ะ เบื้องตึงใส่เขาหน้าดุใส่เขา เอาแต่ใจกับเขา บางทีเขาก็รู้สึกสับสนเหมือนกัน ว่าทำไมช่วงนี้คุณจู้จี้จุกจิกเขาจังเลย นี่ต้องบอกเลยนะ ช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งจู้จี้จุกจิกเขาค่ะ ปล่อยบ้าง ปล่อยให้เขาหายใจนิดนึงนะคะไพ่ The Magician ค่ะ เขาจะพยายามความสัมพันธ์นี้ เขาจะพยายามสื่อสารกับคุณค่ะ มีบ้างที่เขารู้สึกว่าคุณจู้จี้จุกจิกจนเกินไปเขาไม่โอเคนะคะ ไพ่บอกว่า10ดาบ บางครั้งคุณอาจจะพูดรุนแรงไปพูดแบบไม่ไว้หน้าเขาเขาก็รู้สึกไม่โอเคนะคะไพ่ The Magician เขายังพยายามกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ใครที่ไม่ได้สื่อสารหรือไม่ค่อยได้สื่อสารไพ่บอกเลยเขามีเกณฑ์จะสื่อสารหรือพยายามกับคุณมากขึ้นค่ะ โดยการที่คุณเขาจะพยายามโดยที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะแบบกระทันหันแบบรวดเร็วเลยนะคะไพ่ The Devil ขึ้นมาค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นรักที่สามเศร้านิดนึงเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีคนอีกคนหนึ่งของเขา8เหรียญค่ะเขาอยากจะให้คุณใส่ใจมากขึ้นกว่านี้แต่ไพ่บอกนะลักษณะนะคะจริงๆทำพาแรนค่ะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแหละณที่นี้อาจจะเป็นรักที่สามเศร้านะคะมันเหมือนเป็นการที่เขาได้รู้แหละในสิ่งที่เขาพยายามสื่อสารพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นเขารู้คุณนิ่งคุณโกรธเขาบ่อยคุณเอาแต่ใจกับเขาบ่อยคุณหัวร้อนใส่เขาบ่อยคุณจู้จี้กับเขาบ่อยแต่เขาเลือกที่จะทำพาแรนค่ะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อคุณเพื่อการศึกการแบบว่าเหมือนแบบแปดเหรียญค่ะเขาอยากจะศึกษากับคุณใหม่อีกรอบหนึ่ง ในลักษณะที่ว่ามันมีหนึ่งดาบค่ะเขาอยากจะตัดจบในเรื่องราวที่มันแย่ๆตัดจบไปอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไพ่บอกว่าช่วงนี้นะถ้าเห็นเขานิ่งๆเงียบๆบอกเลยเขาทำงานค่ะ7เหรียญ8เหรียญเขาทำงานนะคะช่วงนี้อาจจะแบบรัดกุมนิดนึงเพราะว่ามีไพ่ The Magician ค่ะเขาทำงานอยู่แต่ไพ่บอกว่าว่างเมื่อไหร่จะสื่อสารไปเองค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูราศีเมษค่ะราศี มังกรค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรืออาจจะเป็นผู้ชายที่เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะคนคนนี้ ขอไพ่ค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ไพ่บอกก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังพูดคุยกันไปเรื่อยๆแต่มันก็มีอุปสรรคนิดนึงปัญหามันก็ต้องค่อยๆแก้ค่ะนะหันหน้า เลือกที่จะหันหน้าแก้กันดีกว่าค่ะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะไพ่บอกว่า มันเป็นการที่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสี่คทาค่ะความมั่นคงความรักความสัมพันธ์เขาจะทำให้คุณมั่นคงให้คุณรู้สึกได้แหละว่าเขามั่นคงกับคุณณตอนนี้ไพ่บอกว่าไว้ใจเขาได้ไหมไพ่บอกไว้ใจได้ค่ะนะเพราะไพ่บอกว่านิ่งๆค่ะไพ่บอกว่าเขายังรักคุณอยู่เลยเขาพยายามสื่อสารและพูดคุยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครที่อยู่ไกลถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมาเจอกันแต่ถ้าคนลักษณะที่อยู่ไกลก็มีเกณฑ์ได้เจอเช่นกันค่ะเขาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้เขาอาจจะเปย์เนาะสายเปย์กับคุณค่ะเจ็ดดาบค่ะคุณกลัวมากเลยกับการที่ว่าเขาทำตัวลับๆล่อๆชอบทำตัวให้คุณสงสัยตลอดเวลานะแต่ไพ่บอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงค่ะนะช่วงนี้คุณอาจจะแข็งหรือโกรธเขาบ่อยในเรื่องนี้นะในเรื่องของการที่เขาแบบว่าทำตัวลับๆล่อๆมีเกณฑ์ที่คุณจะหันหลังให้เขาตลอดเวลาคุณมองจุดบกพร่องของเขาเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ไพ่บอกว่าเขายังรักคุณอยู่แหละแต่ช่วงนี้คุณอาจจะจู้จี้จุกจิกเขามากจนเกินไปนะคะผ่อนได้ผ่อนเบาก็ควรที่จะผ่อนนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรสิ่งดีๆสี่กระทาค่ะเขาจะทำความมั่นคงให้คุณเห็นแล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ก็ลดอีโก้ลงค่ะนะอย่าระแวงเขาจนมากเกินไปเพราะตอนนี้ ถ้านิดดูจากไพ่ จากที่เมื่อกี้เขาอาจจะเป็นรักที่แบบเหมือนสามเศร้าแต่เขาจะเปลี่ยนแปลงหันมาหาคุณนะคะเพื่อจะแบบทำให้คุณชัดเจนนะคะถ้าใครที่ยังไม่แต่งงานกำลังพูดคุยก็มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นในของการแต่งงานค่ะเพราะมีสีกาทาแล้วก็ดีไพ่ The Emperor ค่ะในลักษณะที่แบบว่ามีแนวโน้มที่เขาจะเริ่มต้นกับคุณเพื่อแต่งงานหรืออาจจะมาอยู่กับคุณหรือจะย้ายมาอยู่กับคุณค่ะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปนะไพ่อาจจะสลับกันค่ะไพ่อาจจะเป็นชาวราศีเมษ นะคะแล้วก็ชาวราศีธนูด้วยกันนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุไฟเอ่ย ไหนขอไพ่ค่ะเขาอยากบอกอะไรชาวธาตุไฟคะ ประสบการณ์ใหม่ๆรู้สึกว่ามันจะเป็นการที่แบบเปลี่ยนแปลงกับคุณมากทีเดียวนะคะเขาอยากจะทำอะไรให้มันมั่นคงก่อนก็คือ รู้สึกว่าจะทำฐานตัวเองให้มั่นคงทำเป็นแบบเหมือน อยากเปลี่ยนแปลงอะ อยากมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะ แต่ช่วงนี้ทำไมคุณดุจังเลยค่ะชาวราศีชาวธาตุไฟโทษทีค่ะชาวธาตุไฟทำไมดุจังเลยนะ นิดอาจจะพูดว่าชาวราศีเมษแต่จริงๆเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ขออภัยวันนี้ที่นะว่านิดพูดผิดนะคะชาวธาตุไฟนะ ไพ่บอกนะลักษณะที่เสียสละซามูไร รักในสิ่งที่ทำไพ่บอกว่า ใจเขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเขารักใครนะชาวธาตุไฟเห็นไหม เขายอมที่จะเสียสละทุกๆอย่างอาจจะมีคนอีกคนนึงเขาก็ยอมที่จะปล่อยไปเพื่อจะหันหน้ามาทางคุณแต่ช่วงนี้คุณแข็งๆใส่เขาจังคุณดุๆใส่เขาจังจริงๆเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงเพื่อจะทำให้ครอบครัวมั่นคงขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปของ คนที่คลุมเครือค่ะ ว้าวการสื่อสารช่วงนี้ใครที่ยังไม่ค่อยสื่อสารนะไพ่บอกเลยมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารกัน มากขึ้นค่ะไพ่บอกคุณนะมีเซนส์จะตายนะ คุณมีเซนส์จะตายว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่าจะยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะดูจากไพ่นะมันเป็นอะไรสิ่งที่ดีเลยค่ะปีมากค่ะ มาดูให้ กับคนโสดดีกว่าค่ะว่าช่วงนี้คนโสดเป็นยังไงเอ่ย โทษทีค่ะ ขอไพ่อีกใบ ชุดหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ มีพูดคุยอยู่เนาะไพ่เดอะซันค่ะเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ หนึ่งดาบ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกเบื่อๆในเรื่องความรักนะคะไพ่ Justice คุณต้องการคนที่ชัดเจนมากกว่าค่ะคนที่เข้าหาคุณนะไพ่บอกเลยเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะมโนหรือคิดมากไปเองค่ะ ไพ่สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนมีโอกาสที่จะเจอคนรักนะคะไพ่บอก Wheel of Fortune คุณควรเปิดใจได้แล้วค่ะนะคะไพ่แปดดาบในช่วงนี้คุณอาจจะอึดอัดใจหรือเปล่าคุณป้องกันตัวเองมากเลยสี่เหรียญแล้วก็แปดดาบค่ะคุณแบบเหมือนประมาณที่คุณยังไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณยังศึกษาไปก่อนเพราะดูจากไพ่คุณใจแข็งมากเลยกับการที่จะมีแฟนนะสำหรับคนโสดค่ะคุณหัวร้อนมากคุณเอาแต่ใจมากเลยค่ะเพราะว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะมากเลยค่ะไพ่บอกว่าเจ็ดถ้วยค่ะมาก็ไม่ถูกใจคุณเลยนะมาก็แบบหึงหวงก็ไม่โอเคแต่คุณรู้สึกว่า ศึกษาหรือพูดคุยกันไปก่อนก็ได้คุณไม่รีบ ไพ่บอกว่าคุณช้าๆค่ะไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ชัดเจนแหละแต่เป็นคนขี้หึงคนมโนและเด็กกว่าคุณนะคะคนนี้เป็นคนที่เติมเต็มให้กับคุณได้ทีเดียวค่ะ เป็นคนดุเหมือนกันเอาแต่ใจหัวร้อนเช่นกันค่ะนะไพ่บอกว่าเป็นคนที่ขี้เบื่อด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวราศี ตุลค่ะที่เข้ามาหาคุณนะคะ มา คนคนนั้นเขาคิดกับคุณยังไงเขารู้สึกยังไงกับคนโสดคะ ขอไพ่ค่ะ ไพ่บอกว่า เขาอยากเริ่มต้นกับคุณค่ะมีไพ่ Temperance ค่ะแต่ด้วยความที่คุณนิ่งๆมากใส่เขานะเจ็ดดาบเขารู้สึกแบบ เหมือนคุณทำอะไรลับหลังเขาตลอดอ่ะเขาคิดว่าคุณน่าจะคุยเยอะค่ะไพ่บอกว่าสี่เหรียญฉันหึงอ่ะอย่าทำให้หึงบ่อยได้ไหมเขาก็อยากเอาชนะคุณเหมือนกันค่ะเขาคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะนะน่าจะมีเจ้าของแหละมาหลอกเขาหรือเปล่าไพ่ด้วยแฮงแมนค่ะเขาคิดมากคิดหนักอยู่เหมือนกันนะเหมือนประมาณที่ว่าเขาพยายามกับคุณอยู่เขาอยากเอาชนะคุณแต่ดูเหมือนคุณไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจเลยแล้วก็ด้วยความที่คุณเอาแต่ใจหรือคุณหัวร้อนด้วยก็มีโอกาสที่จะได้ทะเลาะกันนะคะไพ่บอกนะด้วยความที่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะนิสัยเด็กก็เป็นไปได้ค่ะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะไพ่บอกว่าการงานเขาดีทีเดียวนะคะไพ่ The Chariot ค่ะนะถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนประมาณที่ใครยังไม่เจอรอเจอได้เลยค่ะไพ่บอกว่าจะมีเกณฑ์เจอเร็วๆนี้นะคะแต่ด้วยความที่แบบว่าสี่เหรียญคุณรู้สึกแบบกักตัวเองมากยังแบบป้องกันตัวเองที่จะไม่ให้เขาเข้าหาถึงเขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยจะเข้าหาคุณยังไงดีนะไพ่ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ราศีเมษ ราศีกรกฎค่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมเอ่ยขอไพ่ค่ะ ไพ่บอกนะคะนิ่งๆค่ะ มันก็ดูนิ่งดูแบบนิ่งๆอยู่เนาะแต่ไพ่บอกว่า The Lover คุณก็ชอบอยู่นะเขาก็ชอบคุณเช่นกันแต่คุณก็คิดเหมือนกันว่าเขาก็น่าจะมีคนคุยเยอะคุณก็คิดว่าคุณสื่อสารไปก่อนเรื่อยๆเพราะจริงๆคุณไม่อยากจะ take action หาใครคุณก็บล็อกตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะคุณก็สร้างกำแพงกับตัวเองเหมือนกันเพราะคุณเคยอกหักมาคุณเจ็บมาก่อน ไพ่ก็ยังยืนยันว่าคนนั้นเป็นเด็กที่เด็กกว่าคุณนะคะไพ่บอกว่าเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกันนะตัวคุณก็เบื่อหน่ายกับเรื่องความรักนะแต่คุณก็อยากเจอเนื้อคู่จริงๆค่ะอยากเจอคนที่รักคุณจริงๆชอบคุณจริงๆนะปัญหาทุกอย่าง ช่วยกัน การงานช่วยกัน9เหรียญคุณอยากมีความสุขแหละไพ่บอกว่า Wheel of Fortune ค่ะคนนี้มีโอกาสที่จะได้เป็นคู่คุณนะคะมีโอกาสที่จะได้คบกันค่ะนะ คือคนนี้จะเป็นคนที่จริงจังกับคุณแล้วค่ะปัญหาทุกๆอย่างนะเป็นอะไรสิ่งที่ดีไพ่บอกนะคะคนคนนี้จริงจังกับคุณอยู่นะคนนี้ ชอบคุณจริงๆรักคุณจริงๆหลงคุณจริงๆค่ะ Wheel of Fortune มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่9เหรียญค่ะไปกันได้ต่อนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนค่ะ แล้วก็ ชาวราศี มิถุนค่ะ อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะงั้นมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟค่ะ สำหรับคนโสดค่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟเอ่ย ว้าวคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่ากว่าจะได้มาเนี่ยต้องทำคะแนนเยอะมากพยายามเก็บคะแนนค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะทิ้งหรือคุณจะ เลือกเขาหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นแต่เขาพยายามที่จะทำให้ได้คืออารมณ์ประมาณที่เขาอยากจะเอาชนะความรู้สึกคุณให้ได้ค่ะถ้าจากไพ่นะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำหน่อยสำหรับคนโสดค่ะ ไพ่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่คุณเหมือนแบบว่าคุณไม่พยายามเลยคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่าคะคุณมีเซนส์อยู่แล้วเนาะว่าคนคนนี้ตั้งใจที่จะเข้าหาคุณเพื่ออะไรคุณรู้หมดทุกอย่างใครเข้ามาดีหรือเข้ามาร้ายนะคะ มาดูให้ กับการงานดีกว่าค่ะ นี่อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ขอไพ่การงานหน่อย ไพ่การงานค่ะ9เหรียญ ทุกๆอย่างนะคะในช่วงเดือนมีนานะชาวธาตุไฟ ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรจริงจังการงานคุณทำได้แต่มันมีบุคคลที่3นี่แหละที่ทำให้คุณคิดมากนะคะหรือมโนไพ่ Justice ค่ะ อาจจะมีใครทำอะไรลับหลังคุณหรือเอาคุณไปนินทานะคะในเรื่องด้านเอกสารจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะไพ่บอกว่าให้นิ่งๆเข้าไว้ค่ะนะคุณแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดีดูจากไพ่คุณเวลาที่คุณทำงานคุณจริงจังมากทุกๆเรื่องแต่มันชอบมีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3ที่คิดไปเองมโนไปเองซึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้งานสิ่งที่คุณชอบค่ะ9เหรียญ การงานช่วงนี้คุณแฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่า คุณจัดการได้ดีไพ่บอกว่าแค่ลักษณะที่จะมีคนนินทาปัญหาก็คือปัญหาเรื่องคนมากกว่าค่ะที่มโนหรือคิดมากไปเองหรือเอาเราไปพูดในสิ่งที่แบบ ไม่เป็นความจริงค่ะ มาดูการเงินให้กับชาวธาตุไฟดีกว่าค่ะในเดือนเมษาเดือนมีนาคมค่ะ9ถ้วยค่ะรู้สึกว่า ใครทำงานเกี่ยวกับบริการนะคะไพ่บอกว่าจะมีลูกค้าเยอะมากเลยในช่วงเดือนมีนาการเงินคุณก็เริ่มฟูแล้วค่ะไพ่สเตรนค่ะคุณเก่งมากนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากหลายๆทางนะคะแต่ไพ่ก็7ดาบระวังเงินหายนะคะไพ่บอกนะ ระวังเงินหายหรือใครทำอะไรลับหลังคุณอาจจะโดนขโมยก็เป็นไปได้ค่ะไพ่บอกว่า8ถ้วยช่วงนี้ก็คือการเงินก็ไหลอยู่การเงินถามว่าคุณเก็บได้ไหมเก็บได้ นะมันอาจจะดูนิ่งๆแต่ส่วนมากคุณจะเสียตังค์กะในเรื่องของความสุขของคุณซะมากกว่านะคะไพ่บอกว่า6เหรียญในช่วงนี้คุณอาจจะสายเปย์นิดนึงใครมาขอยืมตังค์คุณก็ให้ตลอดเลยพยายามนะคะใครที่จะ มาขอให้คุณทำเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินหรือแนะนำให้คุณหาเงินกู้หรือให้คุณไปกู้เงินมาให้นิดบอกเลยนะคะชาวธาตุไฟห้ามเด็ดขาดค่ะนะเพราะว่าไพ่บอกว่าคุณอาจจะไม่ได้คืนเลยนะคะ นิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของนิดด้วยนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะถ้านิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะสอบถามได้นะคะแม่หมอใจดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ